เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทรพิมเสน นำวัตถุไปวางที่ตำแหน่งระหว่าง F กับ 2F ของเลนส์นูนบาง ภาพที่เกิด โดยเลนส์นี้มีลักษณะอย่างไรนะกำหนดให้ F เป็นโฟกัสของเลนส์โอ้ข้อนี้ก็ไม่ยากเราก็ลองเขียน แผนภาพรังสีของแสงดูนะครับ ก็คืออย่างนี้ถ้าเรามองไปที่หัวลูกศรนะครับ ถ้ามีรังสีสักเส้นหนึ่ง ของลูกศรนะเราสนใจรังสีที่มันมีทิศ นี่พุ่งไปในทิศขนานแกนมุกสำคัญ มันก็จะหักเหผ่านโฟกัส นะครับ หักเหผ่านโฟกัส ถ้ามีรังสีสักเส้นหนึ่งนะ ผ่านกึ่งกลางเลนส์พอดี นะครับ ผ่านกึ่งกลางเลนส์พอดี เอาละเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะทะลุออกไปโดยไม่มีการหักเหนะกรณีของรังสีแสงที่ผ่านกึ่งกลางเลนส์นะทะลุไปเลย นะอันนี้หักเห แล้วรังสีสองเส้นนี้มันจะไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่งจุดตัดจุดนั้นแหละมันจะคือจุดที่เกิดภาพครับ โอ้ตัดกันตรงไหนแล้วเนี่ย ประมาณจุดเนี้ยก็จะเป็นจุดเกิดภาพ สีแสงมันมาตัดกัน ประมาณจุดนี้ งั้นภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพยังไงครับ มันก็จะเป็นภาพจริงหัวกลับที่ขนาดใหญ่มาก เนี่ยภาพ นะครับ เราก็ตอบอย่างนี้ครับ ตอบว่าเกิด ภาพจริง หัวกลับนะเพราะรังสีแสงมันตัดกันจริงแสดงว่าเกิดภาพจริงหัวกลับขนาดใหญ่ กว่าวัตถุ นะอยู่ห่างออกไป มากกว่าระยะ 2F นับจากเลนส์นูน โอเคนะ ก็ตอบได้ประมาณนี้ เกิดภาพจริงหัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุอยู่ห่างออกไปมากกว่าระยะ 2F นะครับ